แล้วอะไรล่ะที่เรียกได้ว่าเรามีข้อจำกัดอยู่แล้วว่าพลังมันเข้าได้แค่ด้านหน้ากับด้านหลัง แล้วยิ่งบางท่านไปต่อเติมไงครับทำห้องครัวด้านหลัง ปิดทึบเลย กลายเป็นว่าลมเข้าได้เฉพาะด้านหน้า เพราะฉะนั้นโอกาสของโชคลาภของเราก็จะมาเฉพาะด้านหน้าเท่านั้นพอด้านหลังเราได้ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้เรื่องของการเขาเรียกว่าไหลเวียนของพลังงานชี่ หรือว่าเรื่องของอากาศต่างๆในการถ่ายเทเนี่ยลดน้อยลงไป ดังนั้นถ้าใครซื้อใหม่นะครับทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์เนี่ยลองพิจารณาการต่อเติมนะครับว่าด้านหลังถ้าจะทำครัวก็แนะนำทำให้เป็นลักษณะของครัวเปิด หรือถ้าเป็นครัวปิดกลัวเรื่องขโมยขโจรก็ควรจะมีช่องเปิดระบายอากาศทำให้อากาศเนี่ยสามารถถ่ายเทจากบริเวณด้านหน้าไปหลังบ้านได้ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ ส่วนการต่อเติมพื้นที่บริเวณด้านหน้า ซึ่งหลาย ๆ ท่านทำเช่น การต่อกันสาดยื่นออกไป ข้อสำคัญก็คือการต่อกันสาดยื่นออกไปต่อได้ แต่กันสาดนั้นจะต้องไม่ทำให้พื้นที่บริเวณหน้าบ้านมืดทึบจนเกินไป อันนี้วัสดุที่เราเลือกใช้เราเลือกใช้ได้หลากหลายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมทัลชีตก็ได้จะเป็นกระจกก็ได้นะครับที่เป็น temper หรือว่าจะเป็นโพลีคาร์บอเนตก็ได้นะครับใสๆหน่อย แต่อย่างไรก็ตามถ้าเราดูลักษณะมันมืดเกินไป ต้องทำการนะครับเพิ่มแสงสว่างบริเวณพื้นที่หน้าบ้านของเราให้เพิ่มขึ้นนิดนึงอันนี้จะช่วยเขาเรียกว่ากระตุ้นทำให้กระแสพลังงานเนี่ยมันกลับมาดีได้ดังเดิมนะครับ ถ้าใครที่ทำการต่อเติมนะ แต่ถ้าผม แนะนำเลยก็คือว่าลองดูว่าถ้าไม่ต่อเติมคงสภาพเดิมไว้ให้มันโล่งโปร่ง ลมสามารถที่จะพัดเข้าได้แบบนี้ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าจำเป็นต้องต่อเติม ก็ลองปรับประยุกต์ใช้ตามลักษณะที่พูดคุยกันไป